สวัสดีครับตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับย่าพุทธศักราชด้วยนะครับอยู่ที่วัดกลางพระอารามหลวงนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนะช่วงเทศกาลใกล้ๆจากกฐินเริ่มขึ้นแล้วฉะนั้นช่วงนี้เราจะมาถวายมหาสังฆทานกันก่อนนะครับแล้วก็หลังจากออกพรรษาเราก็จะมีเทศกาลกฐินนะครับนี่หนึ่งเดือนเต็มๆเลยคุณผู้ชมเราจะมีภาพให้ชมกันหนึ่งเดือนเต็มๆคือหมายถึงว่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วถ่ายไว้อะเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ลงเมื่อกลางกลางปีนี่เองนะปีหกหกถ่ายไปแล้วเทศกาลกฐินทั้งหมดถ่ายไปหมดเลยแต่เพิ่งได้ลงคุณผู้ชมเพิ่งได้ลง <laughs> ด้วยความที่แบบเอออ่านเขาเรียกอะไรเบิร์นเอาท์หมดไฟหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจหาคำจำกัดความสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยนะครับนะตอนนี้ก็ทยอยไม่ใช่ทยอยผมก็จะพยายามลงให้เต็มที่เลยนะครับงานบุญงานกุศลแบบนี้แล้วก็งานตามติดชีวิตเราหลายๆเรื่องที่เราตามติดชีวิตอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูเบื้องหน้ากันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างอันนี้อันนี้คือเบื้องหลังนะอยู่ฝั่งนี้เบื้องหลังนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อนนะครับนะตามติดชีวิตเราเอาไว้นะครับ อ่าเบื้องหน้านะครับคุณผู้ชมทุกอย่างก็เรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับนะสมบูรณ์แบบนะก็ที่นั่งท่านประธานที่นั่งท่านประธานสงฆ์ประธานฝ่ายฆราวาสแล้วก็พระสงฆ์เริ่มทยอยกันเข้ามาสู่พื้นที่แล้วนะครับนะสู่พื้นที่กันตรงนี้นะครับนะ นี่นี่พระสงฆ์นะครับนะนี่นี่น้องๆก็ทดสอบเลยเห็นไหมนี่นี่นี่เรวตะ <laughs> เรวตะทดสอบแล้วเรวตะอ่าเดี๋ยวก็จะจับไมค์สักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูเป็นภาพรวมไปก่อนนะครับว่าคณะสงฆ์ท่านก็เริ่มมากันแล้วนะครับนะสามร้อยสี่สิบวัดนะคุณผู้ชมสามร้อยสี่สิบวัดนะครับเดี๋ยวช่วงพิธีการจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
เทวาสัพพมโนสา สงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวา สาเวโสนิมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวา สัทธมโนสาเวสุ
จากนั้ พร้อมแล้วเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทางด้านขวามือเพื่อรับเครื่องไทยธรรม และน้อมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ
เม ปสันนานังวิราโค ปัสเมสุเข อาเท สังเขปสันนานังปุญญาเขเต อนุตเร อาคาสมิงทานังทัตตังอัตถังปุญญังภวันนาทิอาคังอายุตวันโนจยโส กินติสุขัง
เรียกเจลี ต้องถ่ายท่านมหาไว้ก่อนนะครับ อันนั้นถวายปีที่แล้วปีที่แล้วถวายหกสิบจ้าจ้าปีที่แล้วถวายหกสิบ เออ เก็บงานครับเก็บงาน อืมเก็บ ครับผมเอาได้ครับอาจารย์ครับ ครับผม เก็บงานครับเก็บงาน พร้อมครับผมนั่นนะกำลังถอยรถอยู่อ่ะดูรถให้เขาหน่อยเลยกำลังถอยรถขึ้นของครับผม โอเคเรียบร้อยครับเก็บพื้นที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะกลับไปทำงานแล้วครับผม เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะนี่อ่า โอเคนะครับนาบุญกุศลวันนี้เยอะเลยโอเคนะครับตามติดชีวิตเราในช่วงนี้ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยได้ดูภาพที่ผ่านมาก่อนเออผมก็ชอบแต่มองมองแต่ตรงกลางนะพอดีจริงๆก็ต้องมองกล้องฝั่งนี้สิใช่ไหมเออ โอเคโอเคโอเคเอออ่ะจะเจอกันในใน อี พี ต่อไปของตามติดชีวิตเรานะครับสวัสดีครับ